ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่ 4 นะคะ แถวที่ 4 เราจะเปลี่ยนหัวเข็มเป็นเบอร์ 7/0 นะคะ หัวจะใหญ่กว่านะคะ ก็คือเพื่อที่จะให้ ไหม มัน นุ่มขึ้นค่ะ เป็นฟูขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้หมวกนุ่มขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นที่โซ่3ค่ะ 1 2 3 ค่ะ พอ1คอ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักแรกค่ะ หลักที่2ก็คล้องจากด้านหลังค่ะ พอ1คอนะคะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่3หลักที่3จะคล้องจากด้านหน้านะคะ ดูจากแถวที่3อะค่ะ ถ้าด้านหน้าเราก็คล้องด้านหน้าค่ะ ด้านหลังเราก็คล้องด้านหลังค่ะ สำหรับลายนี้จะข้างหลัง2นะคะ แล้วก็หน้า2สลับกันไปค่ะ ตลอดทั้งแนวเลยนะคะ ตลอดทั้งแถวเลยค่ะ สลับกันด้านหลัง คอ1คอนะคะ ต่อไปด้านหน้าค่ะ คอ1คอด้านหน้าค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลัก ค่ะ ตามนี้นะคะ จนวนไปจนครบแถวเลยนะคะ ค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันนะคะ โซ่3ค่ะ ทุกแถวนะคะ ตั้งแต่แถวที่4ถึงแถวที่20นะคะ คล้องจากด้านหลังค่ะ พอ1คอ1หลัก2หลัก หลักที่2ค่ะ ค่ะ คล้องจากด้านหน้า ค่ะ พอคอ1คล้องจากด้านหน้า ตามกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่ช่องที่1ตั้งแต่ช่องที่4ค่ะ ถึงช่องที่20ค่ะ เหมือนกันทุกอย่างค่ะ คล้องข้างหน้า2ค่ะ แล้วก็ไปคล้องข้างหลัง2ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนแถวที่20เลยนะคะ ค่ะ